ก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด2 deck ด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา อัด ด้านหนึ่ง ก็ในหัวข้อ topic ที่ว่า บททดสอบของจักรวาลทำไมมันถึงได้หนักหน่วงอย่างนี้นะคะสำหรับ คนที่รู้สึกแบบนี้เข้ามาดู topic นี้ได้นะคะไม่จำกัด ความสัมพันธ์นะคะเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับความรักเนาะ ทำความรักมาเยอะแล้วก็ลองเปลี่ยน energy บ้างนะคะอันนี้คือกรุ๊ปแรกนะคะ pile แรก pile ที่1นะคะอันนี้ pile ที่2นะคะนึกถึงตัวเองนะคะเท่านั้นไม่ต้องนึกถึงสิ่งใดทำสมาธิให้นิ่งนะคะส่งจิตส่งใจมาที่ไพ่นะคะชอบกองไหนหรือจะเลือกจากหมายเลขก็ได้นะคะอันนี้กองที่1 pile ที่1อันนี้ pile ที่2นะคะ Pick a pile คืนนี้มาดูกันว่า อะไรเนี่ย นะคะแป๊บนึง เอาตัวนี้มา ปิดนิดหนึ่งนะคะไม่สุภาพเดี๋ยวไม่เรียบร้อยอ่ะ มาดูกันว่ากองที่1บททดสอบของ จักรวาล ทำไมมันถึงได้หนักหน่วงสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะคะลองมาดูกันจะมีเสียงพัดลมหน่อยนะเพราะมันร้อนมากนี่ขนาดว่า ไม่ได้ปรับให้มาตรงเท่าไหร่นะ ก็จะมีเสียงพัดลมเป็นธรรมชาติค่ะคลิปเรียวๆเนาะอย่าไปคิดอะไรมาก มาดูกันนะคะ ไพ่ออกมาแล้ว เนี่ย มีพลังงานของ Devil 4 ดาบ King of Wands จริงๆแล้วนะคะ ในอนาคตเนี่ยทำไมมันถึงได้บททดสอบของคุณทำไมมันหนักหน่วงทำไมมันถึงได้ดูโหดร้ายกับคุณเพราะว่าเขาต้องการให้คุณก้าวข้ามผ่านเพราะว่าจักรวาลต้องการให้คุณกองที่1ก้าวข้ามผ่านพลังงาน toxic นะคะคน toxic นะคะสิ่งที่คุณต้องเจอรู้สึกว่าเขาจะเป็น energy ของคนที่มีประสบการณ์นะมากประสบการณ์ นะคะอาจจะเป็นคนที่มีวัยวุฒินะคะมีประสบการณ์มากกว่าคุณ นะ คุณอาจจะเคยผ่านบุคคลเหล่านี้มา เน้นหนักไปทางราศีมังกรนะคะราศีมังกรอาจจะเป็นหัวหน้างานอาจจะเป็น คนในสายงานก็ได้ที่ทำให้คุณ เขาอาจจะเคยทำอะไรบางอย่างนะคะหรือ ไม่เห็นจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆว่าไม่เห็นความสำคัญหรือทำให้คุณ มีอุปสรรคในการทำงานเขาเป็นตัวที่ทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณพูดอย่างนี้ดีกว่า นะคะ พลังงานของคนคนนี้ทำให้คุณ บางครั้งเนี่ยคุณถึงกับเครียดถึงกับล้มป่วยลงได้เลยนะ คนคนนี้ทำเรื่อง toxic มากมายนะคะ คุณได้ King of Wands Devil นะคะ แล้วก็เนี่ยสี่ดาบนะ แต่สุดท้ายบทสรุปแล้วนะ คือโชคชะตาก็คือโชคชะตาคนเรานะคะ ถ้าเขาขีดมาแล้วว่าจักรวาลเขา ไม่ว่าคุณจะเจอบททดสอบมามากแค่ไหน หรือต้นทางมันจะยุ่งยากขนาดไหน จะเจออุปสรรคขวากหนามมากมายขนาดไหน เจอผู้คนร้ายๆขนาดไหน สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็จะพบกับความ อุดมสมบูรณ์ 9 เหรียญอยู่ตรงนี้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มั่งคั่ง คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตได้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึง 9 เหรียญตรงนี้จะต้องผ่านบททดสอบจากจักรวาล โดยเขาต้องการให้คุณน่ะ ผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะ สาเหตุเพราะว่าคนเราจะต้องผ่าน คุณเคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขามาแชร์ประสบการณ์ของเขาไหม ไม่เคยมีใครโรยด้วยกลีบกุหลาบนะ ไม่เคยมีใครแบบว่า อ๋อ เกิดมาก็พ่อทิ้งสมบัติไว้ให้แล้วก็ประสบความสำเร็จเลย ไม่มีนะ เนี่ยเห็นไหม คุณต้องผ่านเรื่องราวของความผิดหวัง เสียใจ สูญเสีย สูญสิ้น หมดเนื้อหมดตัว สิ้นเนื้อประดาตัวได้นะคะ 5 เหรียญ ก่อนจะไปถึงจุดนั้น จุดที่ไม่เหมือนคนอื่น จักรวาลเขาเป็นคนกำหนดนะคะ เขากำหนดให้คุณต้องเจอ ภาวะกดดันต่างๆ จากผู้คน จากคนที่ไม่ชอบคุณ จากคนที่บูลลี่คุณ จากสังคม จากหัวหน้างานที่เคี่ยวโหดร้ายทารุณ นะคะ ไม่มีน้ำจิตน้ำใจ ทุกๆอย่างคุณจะผ่านบทนี้ ก่อนจะถึงบทที่มันเป็นบทของคุณ คุณจะต้องผ่านบทนี้ก่อน นี่ไง สี่ไม้เห็นไหม คุณจะ <coughs> ขออภัยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ พัดลม อะไร นะคะ ใส่หน้าฟาดฟาดฟาดอยู่นะ <coughs> บททดสอบตรงนี้มันจะทำให้ King of Cup กับหัว คุณผ่านคนที่ใจร้ายนะ เขาปล่อยให้คุณดิ้นรน เขาปล่อยให้คุณเผชิญกับปัญหา เขาปล่อยให้คุณตะเกียกตะกายด้วยตัวของคุณเอง ไพ่มันออกมาอย่างนั้นต้องอ่านอย่างนั้นนะ ว่าแป๊บนึงนะคะ หรือจะอ่านยังไง เนี่ย สี่ไม้เนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือเปล่า พี่ หมอนะคะเคยพูดในไลฟ์นะคะว่า ไลฟ์ในอีกแอปหนึ่งว่า เราเลือกครอบครัวไม่ได้นะคะทุกคนเลือกครอบครัวไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ยมันเป็นไพ่ของ ความที่คุณอาจจะไปอยู่ในครอบครัวหรือเติบโตมาในครอบครัวที่แร้นแค้นครอบครัวที่ขาดนะคะไม่ได้ครบไม่ได้ สมบูรณ์พร้อมเหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตและโชคชะตาและสิ่งที่จักรวาลกำลังส่งบททดสอบให้เรื่องของความ อดทนอดกลั้นและความเพียรพยายามหรือความที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาในเรื่องของครอบครัวของคุณเนี่ย คือมันขึ้นมาสี่ไม้ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวนะคะเป็นเรื่องของภายในครอบครัว7เหรียญแต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้โชคชะตาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขารู้ว่าจักรวาลเขารู้ว่าคุณจะพยายาม ไปอยู่ในจุดที่ คุณอาจจะเป็นคนที่คิดถึงเรื่องของความมั่นคงและการเงินเป็นหลักนะคนที่เลือกกองที่1นะคะเพราะฉะนั้นเขามองว่าคุณจะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาตรงนี้หรอกแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น7เหรียญแล้วก็9เหรียญเห็นไหม ที่ขึ้นมานะคะ มาดูบทสรุปของคุณกันนะคะเพราะฉะนั้น ทำไมบททดสอบมันจึงหนักหน่วงใช่เพราะผลลัพธ์มันหนัก มันเพราะผลลัพธ์มันหอมหวานไงค่ะเพราะฉะนั้นจักรวาลก็เลยส่งบททดสอบที่ค่อนข้างที่จะโหดกับคุณนะ กองที่1นี่ไงเห็นไหม บอกแล้ว10ถ้วยอ่ะ10ถ้วย10เหรียญ7เหรียญอ่ะ คือ9เหรียญ10ถ้วยแล้วก็7เหรียญ เห็นไหม คุณอาจจะเป็นคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบลงทุนชอบทำธุรกิจแล้วชอบในเรื่องของการเงินในอนาคตคุณจะเจอเรื่องราวพวกนี้ที่แฮปปี้นะคะคุณจะมั่งคั่งคุณจะร่ำรวยคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดนะไพ่มันออกมาแต่ก่อนที่จะผ่านไปถึงตอนนั้นคุณต้องเจอตอนนี้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นบททดสอบของจักรวาลคนกองที่1คุณค่อนข้างหนักกว่าคนอื่นเขา ธรรมดานะคะผลลัพธ์มากกว่า บททดสอบของคุณก็ต้องหนักกว่าคนอื่น เลือดตาแทบกระเด็นเฉียวกองเนี้ย ใต้สำรับเห็นไหม ต่อไปอ่ะมันจะไม่มี8ถ้วย8ถ้วย reverse นะคะเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่มีความ ผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นในชีวิตคุณอีกแล้วนะคะ จักรวาลเขากำหนดอ่ะ เห็นไหม ใบที่2ก็เป็น The Sun เห็นปะ มันจะมีแต่ความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะคะเพราะว่าคุณผ่านบททดสอบที่ค่อนข้างจะหิน มหาโหดนะกองนี้โหดมากคุณหมดเนื้อแบบ คุณเคยได้ยินคำ มีคนเขาบอกว่า คนที่ประสบความสำเร็จหลายท่านนะคะที่คุณได้เคยได้ยินมา คุณจะได้ยินอย่างว่า เขาตอนที่อย่างคนที่เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนะ ก็ ไม่มีเงินเลยนะคะ แล้วก็ไปเสนอ บริษัท ไปเสนอโรงพิมพ์ให้พิมพ์ ให้รับ เรื่องแฮร์รี่พอต